สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดได้เอาไม้ลูกครึ่งนะครับ กับไม้แห้งนะครับ แสดงสัดส่วนให้ FC เบิ่งนะครับว่าปริมาณสัดส่วนเท่าใดนะครับ ปริมาณสัดส่วนนะครับ อันนี้คือไม้แห้งนะครับ อันนี้ไม้แห้ง อันนี้คือไม้ลูกครึ่งครับ ไม้หมาดนะครับ แล้วที่นี่แอดมีเทคนิคใหม่เกิดขึ้นก็คือ เวลาเฮาตัดขาดนะครับ เครื่องผ่าเฮาบ่มีนะครับก็ขอแนะนำให้ผ่าแบบนี้นะครับ เอาเลื่อยเฮาผ่าเลยนะครับผ่าแบบนี้นะครับ จะได้เผาง่ายขึ้นนะครับ ดีกว่าเฮาเอาใส่เต็มๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ผ่าก็ผ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดบ่ต้องผ่าขาดนะครับ ให้มันติดไว้นะครับ แบบนี้มันก็เหมือนกับเฮาผ่านะครับ จะได้ประโยชน์คือมันจะเผาง่ายนะครับ ต่อไปแอดจะได้ทำการเรียงไม้ให้เบิ่งนะครับ ว่าชั้นใดเป็นชั้นใดนะครับ เพราะว่า FC ถามมานะครับ ว่าเรียงอย่างไรนะครับ ถ้าเรียงบ่ถูกมันอาจจะเผาไหม้บ่ดี หรือว่าการคายแก๊สบ่เสถียรนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ การเรียงก็บ่ยากนะครับเฮาก็เอาไม้แห้งลงเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าแอดบ่มีท่อแกนกลางนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการที่ว่าแอดเคยลงคลิปแล้วนะครับ มันง่ายต่อการเรียงไม้นะครับเฮาก็เอาไม้ลงไปเลยนะครับ ครับ อันนี้คือชั้นแรกนะครับ ต่อมาชั้นที่สองนะครับเฮาก็นำไม้ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ไม้ครับชั้นที่สองก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไม้แห้งนะครับชั้นต่อมานะครับต้องนำไม้หมาดหรือไม้สดใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่จนเต็มนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาอัปโหลดตอนเต็มนะครับ ครับ อันนี้เป็นชั้นของไม้หมาดนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ขึ้นมาเลยมาเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ตามซอกว่างหรือว่าช่องว่างต่างๆก็แซมใส่ให้เต็มนะครับ เพื่อจะได้ถ่านหลายนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการเรียงไม้ลูกครึ่งครับก็เป็นไปในรูปแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เรียงอย่างชิดติดกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราไปจุดกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้แอดก็จะได้อบทั้งคืนเลยนะครับ เพราะว่าการเผาจะได้ง่ายขึ้นนะครับ เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาจุดกันนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แอดได้อบไว้นะครับทั้งคืน แล้วก็ตอนเช้าเตาฮ้อนมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้แอดจะได้มาเฮ็ดให้เบิ่งว่าปฏิกิริยาในการที่ว่าเฮาอบมันฮ้อนขนาดใดนะครับ เตานี้เป็นเตาที่ว่าไม้ลูกครึ่งนะครับ ที่ว่าตอนต้นคลิปนะครับ เตาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำการจุด ตอนจุดเริ่มแรกก็บ่ยากนะครับ เพราะว่าเฮามีไฟอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไฟบ่ทันดับนะครับ มันง่ายแบบนี้นะครับ เฮาก็เพิ่มพัดลมนะครับ เอาพัดลมใส่เลย ฟืนเฮาก็เตรียมไว้พร้อมเลยนะครับ เตรียมพร้อม เฮาก็เพิ่มถ่านนะครับ เศษถ่านเพื่อบ่ให้มันมีควันนะครับ การเพิ่มเศษถ่าน เดี๋ยวรอเศษถ่านทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเตามันก็ฮ้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วเราค่อยเอาฟืนใส่นะครับ ครับ หลังจากประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะครับ เห็นบ่ FC จำฟืนได้บ่ครับนี่นะครับ เป็นฟืนชุดแรกเลยนะครับ นี่เห็นบ่ แล้วแอดจะให้เบิ่งแก๊ส เห็นบ่ครับ อันนี้แก๊สมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทัน 100% นะครับ พัดลมแอดก็เอาออกแล้วนะครับ นี่เห็นบ่นะครับ เร็วจริงๆนะครับ 20 นาทีนะครับ แอดการันตีได้เลยนะครับ วิธีการนี้ขอให้ไปเฮ็ดได้เลยนะครับ การอบนะครับ มาเร็วมากๆเลยครับ แก๊สเห็นบ่นะครับ แล้วก็ที่นี่การคายแก๊สก็จะยาวนานขนาดใดก็ขึ้นอยู่กับไม้ในเตานะครับ แล้วก็ความชื้น แล้วก็ขนาดนะครับ ก็เท่านั้นนะครับ ต่อไปก็แอดจะได้มาทำคลิปเกี่ยวกับการไล่เปลวเทียนให้เบิ่งนะครับ ก็ขอให้ FC ติดตามนะครับ การไล่เปลวเทียนนี่ก็คือการที่ว่าแอดตั้งชื่อขึ้นมา เพราะว่าการไล่แก๊สก็อีกแบบหนึ่ง แล้วที่นี่ขั้นตอนสุดท้ายการไล่เปลวเทียนนี่ก็คือการไล่ไม้ในเตาที่เหลือก้นเตานิดหน่อยให้มันหมดนะครับ ไล่จั่งใดให้มันหมดนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปให้เบิ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ